ชื่อธนพรเจนัยกุลวานิชค่ะ ชื่อเล่นชื่อเนยค่ะ มาจากเพจสต็อกเจอเนยค่ะ ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนค่ะ
โอ้ให้ข้อมูลหรือให้ความรู้อะไรยังไงทำไมผู้ติดตามทำไมเยอะจัง
ก็จะเป็นบันทึกเส้นทางการลงทุนที่น้องเนยได้ได้จดเอาไว้อะค่ะ ก็คือมันก็จะได้เห็นการพัฒนาความเปลี่ยนแปลงในแต่ละวันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เก็บการลงทุนค่ะ พี่เหว่ง พี่เหว่งเห็น พี่เหว่งบอกว่าเฮ้ยถ้าทบทวนอยู่ในมุมเงียบๆของเราแบบเนี้ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าตรงไหนเราผิดพลาดทำไมถึงไม่ลองไปแชร์ แล้วก็ให้คนอื่นที่เขาแบบเหมือนมีความรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาช่วยแนะนำว่าตรงเนี้ยเรามองผิดนะ เราต้องปรับปรุงตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็คือมันมามันมาไกลเกินคาดค่ะ เรียนปอโทอยู่อะค่ะ แล้วก็เป็นติวเตอร์ด้วย บวกกับว่าคุณพ่อเนี่ยให้ทุนมาก้อนหนึ่งต่อรับปริญญา เราก็เลยซื้อหุ้นตามคุณพ่อ แล้วตอนที่เราสอบพิเศษแล้วก็เก็บตังค์ฝากธนาคารเนี่ยคะ ประมาณน่าจะ หก เดือนมั้งคะผ่านไป เปรียบเทียบผลตอบแทนเนี่ยรู้สึกว่าลงทุนในหุ้นพื้นฐานดีเนี่ยมันได้ผลตอบแทนมากกว่า ก็เลยตัดสินใจมาลงทุนเลย ส่วนตัวนะคะ คือทุกคนอ่ะก็อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่น้องเนยมองว่าเหมือนทุนเราจะไปจมอยู่ตรงนั้นนะคะ สู้เราเป็นธุรกิจผ่านหุ้นดีไหมคะ เราชอบหุ้นแบบไหนเราชอบธุรกิจแบบไหนแล้วก็ไปลงทุนในหุ้นตัวนั้น นั้นคือน้องเนยก็เปิด Facebook แล้วก็เลื่อนเจอบวกกับก็มีคนแนะนำโครงการไอ้ Super Trader Season สี่อะค่ะ ว่าเออเนี่ยมีเรียนรู้ฟรีนะ โค้ชเขาคอยติวคอยสอนนะอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมาสมัครก็ได้ได้เริ่มลงทุนได้เริ่มแบบเรียนรู้ โค้ชเหว่งค่ะ คือโค้ชเหว่งอ่ะสอนไม่เหมือนใคร สอนให้สังเกตพฤติกรรมของหุ้น คือที่น้องเนยนั่งเฝ้าหน้าจอเนี่ยบางวันน้องเนยก็ไม่ได้เทรดนะคะ แต่คือน้องเนยสังเกตนะคะว่าเฮ้ยวันนี้คือมันสนุกอะค่ะว่าวันนี้เขาทำอะไร เขาวาง bid offer แบบไหน เขาขวางหนาๆไว้ที่ราคาตรงไหนอย่างเงี้ย แล้ววันนี้เขาไม่ทำมันเกิดอะไรขึ้น มีการยกช่องไหมมีการยัน bid ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นจุดที่เราต้องสังเกต พี่รัฐก็ชอบค่ะหล่อ <laughs> ก็พี่รัฐก็น่ารักดีค่ะ สอนเข้าใจง่ายใช้ใช้ภาษาที่คือไม่ได้ซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือเราชอบเทรดหุ้นเซ็ตร้อยเหมือนกัน พี่โกก็ชอบค่ะ
เจ้าแห่ง Bid Offer
ใช่ค่ะ คือพี่โกเขาจะมีคอมหลายๆตัวเนาะ แบบว่านั่งอัดบันทึกคือขยันมากค่ะ น้องเนยก็คือแบบวิเคราะห์อะไรได้แบบแม่น คือเวลาพี่โกบอกว่าโอเค bid นะเงี้ย ตรงนี้ตรงนี้นะ เดี๋ยวมันจะลง สักพักหนึ่งมันลงจริงอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เราแบบว้าวมาก ตอนนี้เหรอคะที่น้องเนยชอบจะเป็นหุ้นค้าปลีกอะค่ะ ที่เป็นหุ้นที่อยู่ภายในประเทศ ชอบเซ็ตร้อยค่ะ สไตล์การลงทุนเนี่ยไม่ได้ fix อะไรนะคะ ไม่ได้ชอบแบบไหนเป็นพิเศษ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดค่ะ คืออย่างถ้าเป็นตลาดขาขึ้นเนี่ยน้องเนยก็ชอบแบบ run trend swing trade นะเราถือได้ยาวนะ แต่ถ้าตลาดเป็นขาลงหรือว่า sideway ผันผวนมากๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ day trade หรือไม่ก็ไม่เทรดเลยค่ะ ไม่ได้มองว่าเป็นสถาบันหรือว่าเป็นแบบที่เรียนนะคะว่าเราต้องตื่นเช้ามาเรียน แต่เหมือนเราได้มาเจอแบบครอบครัวได้มาเจอพี่ๆ คือน้องเนยมาจากเชียงใหม่คนเดียวถูกไหมคะ คือมาอยู่ที่เนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าคิดถึงบ้านอะไรเลยค่ะ รู้สึกอบอุ่นว่าเอ้ย วันนี้นะ เราจะมากินอะไรกันดี วันนี้แบบคืออย่างบางคนเขามาจากอยุธยาอย่างเงี้ยพี่วิวอะค่ะ เป็นราชาแห่ง Channel Trade เนี่ยค่ะเขาก็จะซื้อแบบโรตีสายไหมมาฝากอย่างเงี้ยคือมันมันดูน่ารักมันดูแบบว่าอบอุ่นกันมากค่ะ เรามีเพื่อนเทรดเรามีคนให้คำแนะนำค่ะ ชอบตรงนี้ค่ะ น้องเนยอยากบอกว่าที่เนี่ยครบนะคะ คือตอบโจทย์การลงทุนเป็นสถาบันการลงทุนที่ตอบโจทย์ที่ครบมากที่สุดค่ะ คือมันมันไม่ใช่แค่แค่เป็นแค่ที่ให้ความรู้ แต่ว่าเรายังได้มิตรภาพ ได้รู้จักเพื่อนๆที่นั่งเทรดด้วยกันด้วยส่วนนี้ค่ะ
น้องเนยครับพูดเบาๆนะพูดเบาๆถ้าหมดสมาชิกสามปีต่อปะ
ต่อค่ะ ต่อแน่นอนค่ะ คือแบบกะจะสมัครถาวรเลย <laughs> ค่ะ